กิจกรรมร่วมส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า ปัจจุบันมีผู้ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก แม้ปัจจุบันยอดผู้ติดเชื้อมีแนวโน้มลดลงแล้ว แต่ก็ยังมียอดผู้ป่วยเดิมที่ทำการเข้ารับการรักษาอยู่ ณ โรงพยาบาลสนาม บุคลากรทางการแพทย์ต่างพากันทำงานอย่างหนัก เพื่อให้ผู้ป่วยได้หายกลับเป็นปกติ และกลับมามีสุขภาพที่ดีเช่นเดิมในเร็ววัน กลุ่มเราซึ่งเป็นหนึ่งในนักศึกษาประจำรายวิชาความขัดแย้งและสันติวิธีในสังคม ได้ศึกษาเกี่ยวกับการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อสังคม เราจึงจัดทำโครงการนี้เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ป่วย และร่วมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เท่าที่พวกเราจะทำได้ พวกเราจึงจัดกิจกรรมทำประโยชน์เพื่อสังคมให้แก่โรงพยาบาลสิงหนคร เนื่องจากเป็นโรงพยาบาลเล็กๆ แต่ยอมสละพื้นที่โรงพยาบาลมาเพื่อเป็นโรงพยาบาลสนาม เราได้จัดทำการ์ดให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ โดยรวมตัวกันผ่านช่องทางออนไลน์ หรือ ซูม และนี่คือการ์ดที่สมาชิกในกลุ่มเราได้จัดทำขึ้นมาเราได้ทำการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการบริจาคเงินเพื่อนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลสิงหนคร ผ่านทางกลุ่มครอบครัว ญาติพี่น้อง และผู้ต้องการร่วมสมทบทุน โดยกลุ่มเรารวบรวมเงินบริจาคได้เป็นจำนวน หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท และนี่คือรายชื่อผู้บริจาคทั้งหมดหลังจากนั้นพวกเราจึงส่งตัวแทนกลุ่มไปเพื่อมอบเงินให้กับทางโรงพยาบาลสิงหนคร จังหวัดสงขลา และได้ทำการสอบถามความรู้สึกและความคิดเห็นของบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้รับผลจากการทำกิจกรรมของเราได้ดังนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูมาจากรายวิชาความขัดแย้งและสันติวิธีในสังคมนะคะ หนูเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ สี่ เพื่อมามอบเงินช่วยผู้ป่วยโควิดค่ะ ซึ่งจำนวนเงินนะคะที่ได้ได้มาจากสมาชิกภายในกลุ่มจำนวน สามพัน บาท และครอบครัวของสมาชิกภายในกลุ่มจำนวน สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นจำนวนเงินรวมนะคะ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะก็ อืมขอบคุณทางน้องๆนะคะ ที่ว่าให้ความสำคัญกับผู้ป่วยโควิด เพราะว่าตอนนี้โรงพยาบาลก็ต้องการรับบริจาคอยู่พอดี ก็คือมีการประชาสัมพันธ์ทางเพจ แล้วก็ทางพวกไวนิลต่างๆเนี่ยค่ะว่าเราต้องการรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ซึ่งทางโรงพยาบาลดูแลผู้ป่วยจำนวนมาก มีโรงพยาบาลสนามอำเภอศรีนครสองแห่งที่เราต้องดูแล ผู้ป่วยก็สามร้อยกว่าคน เราก็ต้องการเรามีภาระหนักขึ้นก็คือว่าค่าใช้จ่ายในการทำอาหารให้ผู้ป่วยค่ะ บางทีเราก็ไม่ทัน รอบการหมุนเราไม่ทัน เราก็ใช้การวิธีรับบริจาค เพราะว่าอาหารต่อมื้อเนี่ยเราต้องทำประมาณสี่ร้อยกล่อง สี่ร้อยสามมื้อวันหนึ่งก็พันพันหกอืมทีเนี้ยเราก็ขอบริจาคต่างๆเนี่ยมีคนเข้าบริจาคมากมายเลย แล้วก็น้องๆก็ยังเป็นเด็กนักศึกษา แต่ว่ามีความคิดที่จะ อ่าจิตสาธารณะเนาะบริจาคให้โรงพยาบาลก็เป็นตัวอย่างที่ดี เดี๋ยวเราจะลงเพจให้ทุกๆคนที่บริจาคเราลงเพจให้หมดเลย ก็ขอบคุณน้องๆมากค่ะ ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่เราต้องการทำเพื่อสังคม เราอยากให้ทุกคนที่ได้รับผลจากการทำกิจกรรมของเรามีความสุขมากๆ และมีกำลังใจขึ้นมาใช้ชีวิตของตัวเอง พวกเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำประโยชน์เพื่อสังคม พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ ขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และบุคลากรทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือประชาชน แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ